พลเอกประยุทธ์ตั้งใจจงใจสร้างปลายทาง ก็เหมือนกับว่าแทนที่เราจะเดินด้วยเท้าเนี่ย เรากลับเดินด้วยหัวไงนี่คือการเอาหัวเดินต่างเท้าเราหมดเงินเป็นแสนล้านแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ นี่เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็รู้ทั้งรู้นะครับแต่ก็ก้ำกลืนฝืนทนเพราะอยากเป็นลูกรักสหรัฐอเมริกาเนี่ย ยอมเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยนี่ไปแลก ดังนั้นคำถามที่ผมตั้งคำถามว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพ เวียงจันทร์ไปคุนหมิง หากเราสร้างรถไฟความเร็วสูงสายนี้แค่ กรุงเทพมานครราชสีมา มันไปไม่ถึงไงครับ นั่งจากกรุงเทพ ไปสุดทางที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วจากนครราชสีมาไปถึงขอนแก่นไปถึงอุดรไปถึงหนองคายแล้วจะข้ามแม่น้ำโขงไปเวียงจันทร์เนี่ย ไปยังไง มันก็เสียอรรถรสในการเดินทางมันก็ไม่ได้รวดเดียวมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเราเสียเงินสร้างรถไฟความเร็วสูง สายนี้แต่เราใช้ประโยชน์ได้แค่กรุงเทพ มานครราชสีมาแค่นั้น เราไม่ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นมรดกบาปนี้ เป็นมรดกบาปที่ประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้เงินไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ จงใจ ในทางกลับกัน ระยะทางจากนครราชสีมามาถึงสถานีรถไฟบางซื่อ สองร้อย ห้าสิบกิโลเมตร สองร้อยห้าสิบกิโลเมตร ใช้เงินไปหลายหมื่นล้าน ถ้าเสร็จโครงการ เป็นแสนล้านนะครับ ในทางกลับกันถ้าเราเอาเงินลงทุนเป็นแสนล้าน จากการสร้างรถไฟ จากนครราชสีมา มาถึงสถานีบางซื่อเราทำกลับกันเอาเงินส่วนนี้ สร้างรถไฟ จากหนองคายมาขอนแก่นระยะทางเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร ใครจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน นักท่องเที่ยวจากจีนก็สามารถที่จะข้าม ไหลมาเลยครับรถไฟฟ้ามาถึงเวียงจันทร์แล้วใครจะลงลาวก็ลงใครจะมาไทยก็นั่งรถไฟฟ้าสายเดียวกันนะข้าม อีกสิบกิโลเมตรครับ จากเวียงจันทร์ข้าม แม่น้ำโขง มาที่ หนองคายจากหนองคาย นักท่องเที่ยวจีนไหลมาเลยครับไหลมาที่ไหนครับ ก็มาที่ขอนแก่นไงเพราะขอนแก่นมีกงสุลของจีนตั้งอยู่ที่นั่น เราก็จะเอาเงินที่เราจะลงทุน สร้างรถไฟความเร็วสูงสายนี้ แทนที่จะจากกรุงเทพ ไปที่โคราชแล้วก็สุดอยู่แค่นั้น เราก็เอาเงินสร้างจากหนองคายมาที่ขอนแก่น เราก็จะได้นักท่องเที่ยว จากจีนที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยผ่านรถไฟสายนี้ เที่ยวหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน ราย ซึ่งเปรียบเทียบกับเครื่องบินก็ประมาณสัก ยี่สิบลำเครื่องบินน่ะ รถไฟหนึ่งเที่ยว และมากกว่านั้นอีกด้วย ถ้าเพิ่มตู้เข้าไปอีก นี่แค่การท่องเที่ยวนะครับมันก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย ยูนานเนี่ยมีคนมากกว่าประเทศไทยอีก ถ้าเขาจะมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ไม่ต้องมาเครื่องบินครับ อยากมาเที่ยว อีสานอยากมา ได้รับการอำนวยความสะดวกที่กงสุลจีนที่ตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นก็นั่ง รถไฟมาเลย จากจีนเข้าบ่อเต็นจากบ่อเต็นมาอุดมไซจากอุดมไซมาหลวงพระบางจากหลวงพระบางมาเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ข้ามแม่น้ำโขงมาที่หนองคาย เข้ามาอุดรมาขอนแก่น นี่ไงครับ แล้วสร้างทางรถไฟจากขอนแก่นไปโคราชจากโคราช เข้าสระบุรีและเข้ามาที่กรุงเทพมหานครจบพอดีโครงการ นี่คือการกำหนดแนวทาง ที่ถูกต้อง แต่กลายเป็นว่า แทนที่จะสร้างตั้งแต่จุดเริ่มต้น ก็ไปสร้างปลายทางไงพลเอกประยุทธ์ตั้งใจจงใจสร้างปลายทาง ก็เหมือนกับว่าแทนที่เราจะเดินด้วยเท้าเนี่ย เรากลับเดินด้วยหัวไงนี่คือการเอาหัวเดินต่างเท้าเราหมดเงินเป็นแสนล้านแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ ทำเสร็จก็มีแต่คนไทยไปขึ้นรถไฟกันนะ ขึ้นรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไป นครราชสีมาไปโคราช <laughs> แล้วต่างประเทศใช้ได้ไหม ถ้าจะใช้มันก็ต้องมาลงกรุงเทพสิครับมาลงที่ดอนเมือง ไม่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจอะไรเลยที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว รถไฟสายนี้แทนที่จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวไม่มี นอกจากนั้นท่านทั้งหลายครับ นอกจากนั้นนะ ถ้าในทางกลับกันเราเอาเงินแสนกว่าล้านเนี่ย สร้างจากหนองคายมาที่ขอนแก่น ไม่ต้องสร้างจากโคราชไปกรุงเทพ เราก็จะได้ ผลจากการค้าขาย นั่นคือแทนที่ เราจะต้องขนตู้คอนเทนเนอร์ ในการจะส่งไปขายภาคใต้ของจีนส่งไปขายที่ยูนานส่งไปขายที่เสฉวนส่งไปขายที่ชงชิ่งเนี่ย ไม่ต้องไปลงเรือที่แหลมฉบังอ้อมแหลมยวนขึ้นไปนู่นน่ะท่าเรือกวางโจวนู่น เราก็ไปสายนี้ครับ ไปสายรถไฟสายนี้ เรามีท่าเรือบกที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านโนนพยอม สถานีรถไฟบ้านโนนพยอม ห่างจากขอนแก่นออกมาประมาณสักเกือบยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยทำเป็นท่าเรือบกมีศุลกากรเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปลงที่นั่นแล้วก็ยกขึ้นรถไฟ สาย คุนหมิงกรุงเทพแต่ตอนนี้ถึงขอนแก่นก่อน ส่งสินค้าไปเลย แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยกตู้ลง ที่เวียงจันทร์ไม่ต้องยกตู้ขึ้นที่เวียงจันทร์ไม่ต้องไปยกตู้ลงที่บ่อเต็นไม่ต้องไปยกตู้ขึ้นที่บ่อเต็นนี่ <laughs> ท่านทั้งหลาย นี่คือการตัดสินใจในการลงเงินและให้มันเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะเงินที่ใช้เป็นเงินของประชาชนนะ ไม่ใช่เงินของโคตรเหง้าศักราชของผู้เป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับ ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่จะต้องลงทุน แต่เอาละครับเมื่อพลเอกประยุทธ์ใช้หัวเดินต่างเท้า แทนที่จะสร้างจากหนองคายมาขอนแก่นกลับเลือกสร้างจากนครราชสีมามากรุงเทพ มันก็เป็นทางรถไฟฟันหลอไง ไม่รู้ว่าปีไหนจะเสร็จ แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ไปแล้วเนี่ย โชคดีหน่อยที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศไม่จุดไปประทัดไล่เนี่ยครับ เอาละไปแล้วล่ะ สิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวจะต้องเร่งผลักดันที่สุดและใช้เงินไม่มากครับ ใช้เงินไม่มาก ใช้เงินอีกไม่ถึง สองหมื่นล้านบาท เอาน้อยๆเลยนะ เอาแบบอย่างดีเลย นั่นคืออะไรครับ เงิน สองหมื่น หรือเงินไม่ถึง สองหมื่น ล้านบาทนั้นเนี่ย เอามาทำอะไร เอามาสร้างลงทุนสร้างซึ่งจีนเขาพร้อมอยู่แล้ว และรัฐบาลลาวก็พร้อมให้ทำนั่นคือ ต่อสายรถไฟ ที่มันสุดอยู่ที่เวียงจันทร์ ต่อข้ามมาที่หนองคายอีกสิบกว่ากิโลเมตร ที่มันแพงมันมีอะไรครับหนึ่ง สะพาน สะพาน และก็รางรวมกันแล้วไม่เกิน สองหมื่น ล้านครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขง ต้องสร้างเฉพาะ ลงทุนอีกไม่ถึง สองหมื่น ล้านบาท นักท่องเที่ยวจากจีน จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้เลย อ้าวก็ไม่ลงเวียงจันทร์ไงครับก็เที่ยวเพลินแล้วเวียงจันทร์น่ะเพราะเวียงจันทร์ก็ เมืองไม่ใหญ่มากนัก คนมาเที่ยวหลายรอบแล้ว จาก เสฉวน มาขึ้นรถไฟสายนี้ เข้าบ่อเต็นเข้าหลวงพระบางมาถึงเวียงจันทร์ข้ามเวียงจันทร์มาที่หนองคาย ท่านทั้งหลายครับ หนองคายเป็นจังหวัดที่ได้ลำดับโลก เหมาะแก่การพักผ่อน วัฒนธรรมตัวเมือง ได้ลำดับโลกนะครับจังหวัดหนองคายเนี่ยเราต้องโปรโมทเรื่องนี้ คนจีนข้ามมาถึงหนองคายเลยตมเรามีอยู่แล้วศุลกากรเรามีอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ ภาคส่วนธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พัก เรื่องของร้านอาหาร เรื่องของการขนส่ง ก็จะบูมที่พื้นที่หนองคาย นี่เราใช้เงินไม่ถึง สองหมื่น ล้านนะครับ ลงทุนเลย ใช้งบกลางก็ได้ งบกลางที่นายกรัฐมนตรีสามารถใช้ได้นี่มีห้าแสนกว่าล้านนี่ตัดมาไม่เกิน สองหมื่น ล้านทำเรื่องนี้ ผลักดัน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว และ นายกรัฐมนตรีทำเรื่องนี้ใช้เงินไม่ถึง สองหมื่น ล้านครับมีสะพานแล้วก็รางรถไฟ ต่อจากสถานีเวียงจันทร์ข้ามมา ที่หนองคายข้ามแม่น้ำโขงสิบกว่ากิโลเมตร นิดเดียวครับ